น้องเกลแจกความสดใสในชุดเป็ดเหลือง โพสทำท่าแบบมืออาชีพ
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
น้องเกลแจกความสดใสในชุดเป็ดเหลือง โพสทำท่าแบบมืออาชีพ ท็อปฟอร์มจริงๆ ช่วงนี้สำหรับน้องเกล ลูกสาวคนเล็กของบ้านรังษีสิงห์พิพัฒน์ เพราะไม่ว่าขยับทำอะไรก็ดูน่ารักไปหมด จนเป็นที่มาว่าน้องเกล ยิ้มธุรกิจเป็นงานสุดๆ ไปเลยลูก และภาพน่ารักน่ารักล่าสุดที่แม่ชมโพสต์รูปของน้องเกล ที่มาแจกความสดใสในวันศุกร์ แต่อยู่ในชุดเดรสเป็ดสีเหลือง บอกเลยว่าน่ารักทุกช็อต ยิ้มหวานหวานมีท่าทางน่ารักน่ารักมาให้พี่ๆได้ดูกันอีกแล้ว และแอคชั่นน่ารักน่ารักตอนถ่ายรูป และพี่ป้าน้าอาที่เข้ามาคอมเมนต์ เช่นคิดถึงงงๆ อยากหน้าฟัด น่ารัก เกินต้านมาก เกลมาแล้ว สาวน้อยที่คุมหัวใจพี่ป้าน้าอา ยายยาย หมดประเทศล่ะ ตัวตึงของบ้าน แก้มแดง แก้มแดงอ่องต่องจังเลยน้องเกล น่ารักที่สุดในโลก พี่รักหนูนะน้องเกล เจ๊เกลมาแล้ว มารอเจ๊เกลทุกวันเลย ชอบภาพที่แม่ชมถ่าย มันมีความหมายทุกภาพสื่อสารความเป็นน้องเกลออกมาอย่างดี เจ๊เกลเขาเป็นมืออาชีพนะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ